ตาม channel น้องใหม่นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์มาเวลต่างๆนะครับผมแนะนำกดติดตามช่องนี้เลยคลิกเข้าไปดูเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมีเจอกันแล้วสำหรับรายการ BPT Ball Play Talk นะครับผมหลังจากที่เราลงคลิปกันไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับปฐมบทและอดีตการของคูกะนะครับผม ซึ่งทางเราก็ได้เกริ่นๆไว้แล้วว่ามันต้องมีอากิโตะแน่ๆอะไรอย่างนี้แหละอะไรวันนี้นะครับผมคือมันก็มีจริงๆแหละครับผม มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปริศนาของอากิโตะและการต่อสู้ระหว่างคูกะปะทะอากิโตะนะครับผม นะก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บไทย SRW ก่อนนะครับผมแล้วก็ ต้องขอบอกไว้ว่าคลิปนี้ยาวแน่ครับทำใจไว้หน่อยแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะคือ ถ้ามีเสียงนอยใครเข้ามาเสียงพัดลมเสียงไก่อะไรก็ต้องทำใจนิดนึงคือมันร้อนอะไรเนาะ you know อะไรอย่างงี้โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่นอกเรื่องละเรามาเล่ากันดีกว่า ปริศนาอากิโตะนะครับผม บรรดาลินโตะเนี่ยที่ได้รับเมล็ดพันธุ์อากิโตะเข้าไปเนี่ยต่างเริ่มวิวัฒนาการตนเองนะทั้งแบบพินิจทีละน้อยและแบบข้ามขีดจำกัดนะครับผม โอเวอร์ลอร์ดอ่ะในความมืดอ่ะรู้เรื่องนี้ดีจึงออกคำสั่งแก่นักรบลินโตะทุกคนให้ตามล่าผู้ที่ได้รับพลังแห่งอากิโตะนะครับที่แฝงอยู่ในร่างนะอะไรวันนี้ รูปแบบการวิวัฒนาการขั้นสุดยอดแห่งนักรบอากิโตะเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบที่แต่เห็นได้ชัดนะครับในซีรีส์จะอยู่3แบบนะครับผมก็คือกิลนะครับผม อากิโตะและอนาเธอร์อากิโตะนะครับผม แล้วก็เรามาดูเหตุการณ์สงครามนะครับ ที่มันจะเป็นต้องเกิดขึ้นนะครับผมแต่ในซีรีส์ไม่ได้เกิดขึ้นก็คือสงครามคูกะปะทะอากิโตะนะครับผม ในยุคปัจจุบันในซีรีส์เนี่ยมีการขุดพบ ซากสุสานโบราณพร้อมโลงหินและร่างมัมมี่ของนักรบเหล่านักสำรวจเนี่ยทำการเปิดโดยไม่รู้เท่าถึงการอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ดาโกบ้าตื่นขึ้นสังหารทุกคนนะและคืนชีพเหล่ากุโรงิที่ตายไปในสงครามศักดิ์สิทธิ์การกลับมาของดาโกบ้าครั้งนี้มาพร้อมกับเกเกรุที่กำหนดว่าผู้ชนะคนสุดท้ายจะได้เป็นราชันเหนือกุโรงิทั้งปวงเกเกรุคืออะไรก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าดูนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างๆให้แล้วกันโอเค โกไดยุสเกะเนี่ยชายหนุ่มพเนจรที่โชคชะตานำพาให้มาเป็นคูกะเนี่ยได้มีส่วนร่วมอย่างไม่คาดฝันเลยด้วยจิตใจที่ต้องการปกป้องรอยยิ้มทุกคนเนี่ย จิตวิญญาณของโกไดเนี่ยจึงหลอมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับนักรบคูกะคนก่อนกลายร่างเป็นคูกะคนใหม่เข้าต่อสู้และพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดยอดพลังแห่งความมืดที่โกไดไม่กล้าใช้เนี่ย ไม่กล้าใช้ต่อสู้กับดาโกบ้าครับทำให้เข็มขัดอาร์เคอร์ถูกดาโกบ้าโจมตีจนเกิดรอยร้าว ยูสเกะจึงเหลือเพียงทางเลือกสุดท้ายนะครับหากต้องการพิทักษ์ทุกคนไว้ในพิทักษ์ปกป้องทุกคนไว้เนี่ยนั่นคือการใช้พลังแห่งความมืดต่อสู้ในฐานะคูกะที่แท้จริงนะครับผมคือคูกะพยายามที่จะไม่ใช้พลังความมืดโดยใช้พลังแห่งเข็มขัดแทนอะไรมานี้นะครับแต่จริงก็ทำได้นะ การต่อสู้สุดท้ายของโกไดอ่ะคือรวมจิตใจและความต้องการที่จะต่อสู้ปกป้องชีวิตของทุกคนเนี่ยแทนที่จะใช้ความเกลียดชังที่เป็นต้นกำเนิดพลังแท้จริงของคูกะนะครับผม คือเขาใช้พลังแบบที่อยากต้องการปกป้องอะไรอย่างนี้นะครับผม ผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่มีรอยสักกุหลาบปริศนาได้ทิ้งข้อความปริศนาไว้ให้กับอิจิโจคารุตำรวจคู่หูโกไดก่อนตายมีบทนำดันว่าผู้ชนะนะครับในท้ายที่สุดจะนำพาซึ่งความมืด ชั่วนิรันดร์นะครับผมความมืดไม่ชั่วนิรันดร์อะไรอย่างนี้ขอโทษพูดผิด <laughs> แต่ทุกอย่างไม่เป็นเช่นนั้นครับเพราะจิตใจบริสุทธิ์ของโกไดอย่าแปรเปลี่ยนพลังงานของความมืดทั้งหมดเป็นพลังงานนักรบก่อกำเนิดร่างอัลติเมท คูกะสุดยอดนักรบที่ยังไม่มีใครเปรียบรัศมีได้แม้แต่คนเดียวแทนที่จะกลายเป็นร่างปีศาจร้ายบ้าคลั่งเหมือนดากูบ้าในการต่อสู้คูกะสามารถทำลายแหล่งพลังของดากูบ้าได้ครับโดยการต่อยตัวเข็มขัดนะครับ จนหินอดัมแตกมาเลยแต่ดากูบ้าก็โจมตีเข็มขัดของคูกะจนมีรอยร้าวนะครับทั้งสองเนี่ยจึงต่อสู้กันด้วยร่างของมนุษย์และชนะเขาเป็นตกที่โกไดนะครับแต่โกไดไม่สามารถเป็นร่างคูกะได้ต่อไปจนกว่าเข็มขัดจะฟื้นฟูนะครับเพราะพลังอัลติเมทคูกะเนี่ย รุนแรงมากนะครับโกไดก็เลยไม่อยากจะแปลงร่างรุนแรงแค่ไหนนะครับรุนแรงขนาดที่ว่าสามารถทำลายโลกทั้งใบได้นะครับผมจึงคิดว่าถ้าสมมติเราเอาสเกลพลังของคูกะเนี่ยไปเทียบกับ Kamenrider ยุคเฮเซทุกคนเนี่ยผมว่าคูกะแม่งเก่งสุดนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถทำลายโลกได้ทั้งใบเลยใช่ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผม3 ปีต่อมาตอนนี้เราเข้าเรื่องของอากิโตะละ ก็คดีปริศนาขึ้นครับโดยมนุษย์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับเรียกว่าอันโนนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยมีอาวุธลับที่พัฒนาขึ้นมาตอบโต้โดยอาศัยข้อมูลจากพลังของคูกะนะครับผมเป็นระบบ G3 GTX และ G4 ครับแต่ G4 มีข้อผิดพลาดจึงไม่สามารถนำมาใช้ได้ก็ เดี๋ยวเราจะยกไปเล่าที่ Project G4 แล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งอามิโซอิจินะครับ ชายความจำเสื่อมแต่มีประสาทสัมผัสสำหรับการรับรู้ความเคลื่อนไหวและจิตที่มุ่งร้ายของอันโนเนี่ยทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นอากิโตะได้นะครับไอชิฮาระ real นักกีฬาพงสวรรค์หลังประสบอุบัติเหตุเนี่ยร่างกายเขาพบความเปลี่ยนแปลงว่าเขาสามารถกลายเป็นอมนุษย์ที่คล้ายคลึงอากิโตะได้เรียกว่ากิวนะครับผม ทั้งคู่ต่อสู้กับอันโนโดยไม่รู้อะไรสักอย่างเลยจนกระทั่งไปพบกับคาโอรุนะครับบุรุษที่สามารถแปลงร่างเป็นอากิโตะแบบที่สมบูรณ์แบบได้นะครับผมย้ำว่าได้นะได้นะ แต่ว่า อากิโตะที่สมบูรณ์แบบเนี่ยก็คืออนาเธอร์อากิโตะนะครับผมแต่อากิโตะร่างอนาเธอร์เนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างไร้ขอบเขตได้นะครับผมไร้ขอบเขตเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่าไร้ขอบเขตเป็นไง ปริศนาต่างๆเรื่องคลี่คลายนะครับศัตรูที่แท้จริงเนี่ยคือพระเจ้าโอเวอร์ลอร์ดด้านมืดเนี่ยก็เลยต้องลงมือตัวเองละเพราะหวาดกลัวพลังต่อพลังของอากิโตะมากหลังจากที่เห็นโซอิจิพัฒนา อากิโตะเนี่ยเข้าสู่ร่างไร้ขอบเขต ร่างไร้ขอบเขตคือร่าง Burning Form นะครับและกำจัดเอลลอร์ดลงได้จึงคิดจะแย่งชิงพลังอากิโตะมาจากทุกคนเพราะเวลานี้ไม่มีคูกะที่ตามชะตากรรมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมายับยั้งอากิโตะจริงๆคูกะกับอากิโตะต้องไฟกันนะครับเพราะว่าคูกะเนี่ยเป็นตัวแทนของโอเวอร์ลอร์ดด้านมืด ส่วนอากิโตะไปด้านแสงสว่าง คือต้องไฟกันตามธรรมเนียมของเขาอะนะแต่ตอนนี้ไม่มีคูกะแล้วไงเข็มขัดแตกไปแล้วช่างแม่งเลยพี่โกไดเราก็เลยไม่ได้ออกโรงเลย ในการต่อสู้สุดท้ายนะครับผมกิวพัฒนาตนเองเป็นร่างต่อสู้ขั้นสุดยอดที่มีพลังเทียบเท่ากับอากิโตะร่าง Burning Form คือร่างไร้ขอบเขต แต่โซอิจิสามารถก้าวข้ามวิทยาการ มากกว่านั้นนะครับเหนือกว่านั้นด้วยการแปลสภาพเป็นพลังแห่งแสงสว่างบริสุทธิ์ทำให้อากิโตะเข้าสู่ร่าง Shining Form ตัวแทนแห่งแสงสว่างโดยแท้จริงเหมือนคูกะนะครับที่เป็นตัวแทนแห่งความมืดส่วนคารุเนี่ยหรืออนาเธอร์อากิโตะก็เสียชีวิตก่อนที่จะเข้าการต่อสู้สุดท้ายนะครับผม โซอิจิด้วยความช่วยเหลือบ้าบอคอแตกแม่งลิ้นพันด้วยความช่วยเหลือของ GTX อ่ะ และกิลสามารถใช้พลังแห่งแสงกำจัดเอลลอร์ดตนสุดท้ายลงได้สำเร็จ และใช้พลังนั้นโจมตีโอเวอร์ลอร์ดด้านมืดขณะที่เขากำลังอยู่ในสภาวะจำศีลและสลายไปนะครับผม โอเคบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไงคูกะกับไอโตะตีตัวไหนวะ เราจะเข้าเรื่องนี้ดีกว่าครับผม และถ้าหากว่าคูกะไม่เข็มขัดแตกแล้วครับผมหากคูกะสามารถเข้าร่วมสงครามร่วมรบในครั้งนี้ได้จะเป็นอย่างไร ในฐานะที่ทั้งสองนะครับผมเป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างและความมืดเนี่ยทั้งสองจึงมีค่าเท่ากับว่าเป็นศัตรูกันและกันคูกะต่อสู้ เพื่อพิทักษ์พลังของรินโตะ แต่อากิโตะต่อสู้เข็นฆ่านักรบรินโตะหากจะกล่าวก็ได้คือว่าเหมือนกับทรยศชนเผ่านะครับถ้าเราฟังไอดีคืออากิโตะเนี่ย ก็คือไฟกับอันโนซึ่ง เนื้อแท้ของรินโตะก็คืออันโนนะครับผมคือนักรบรินโตะที่ถูกบัญชาโดย โอเวอร์ลอร์ดด้านมืดนะครับแต่อากิโตะนี่ผันแปรเป็นตัวทรยศอะไรนี้เพราะว่าเขามีพลังแสงอะไรแบบนี้แหละ การต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างคูกะและอากิโตะเนี่ยผลที่ออกมาจะไม่แตกต่างจากครั้งที่โอเวอร์ลอร์ดต่อสู้กันแม้แต่น้อยเนื่องจากอากิโตะในเวลานี้แม้พัฒนาได้สู่ร่างไร้ขีดจำกัดแล้วเนี่ยหรือว่า Shining Form แต่คูกะนั้นพัฒนาจนควบคุมพลังความมืดได้ดั่งใจแล้ว อีกทั้งอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เรานักรบเคยมีไม่ได้อวยนะแต่ว่าใน dialogue ที่เขาเขียนจริงๆคือเก่งมากอะผมเลยบอกว่าถ้าสมมติเทียบพลังสเกลตามคูกะจนไรเดอร์ทุกเฮเซทุกตัวคูกะไม่เจ๋งสุดละในร่าง Ultimate นะ แต่จุดพลิกผันเนี่ยที่อากิโตะและคูกะไม่ได้มาเป็นศัตรูกันนะครับอย่างที่โอเวอร์ลอร์ดในความมืดต้องการเพราะทั้งสองต่างมีความต้องการที่จะปกป้องมนุษย์เหมือนกันนะครับเมื่อจุดประสงค์ตรงกันทำไมต้องสู้กันด้วยใช่ไหมล่ะ ถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะก็คงเป็นประมาณว่าทั้งสองก็คงจะรวมพลังกันแล้วก็ปกป้องมนุษย์มากกว่าอะไรทำนองนั้นนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้ของคูกะและอากิโตะและปริศนาของอากิโตะนะครับผมซึ่ง part นี้ก็คงจบซีรีส์ของคูกะอากิโตะแล้วนะครับถ้าใครอยากจะ ฟังอะไรเนี่ยก็อยากให้เล่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือ inbox มาในเพจเราติดเพจไว้หมดแล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยบางคนก็มีคนมาซักไซถามว่าพี่พันเพจพี่เพจคุณมึงนี่ครบ1,000 ไลค์แล้วทำไมไม่ แจกสักทีอะไรอย่างงี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆกูแจกแน่นะครับผมแต่ว่าต้องขอเวลาสักครู่ขอเวลาจะขอเวลาสักพักให้ลืมพอ ไม่ได้แล้ว ก็ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เพราะว่าตอนนี้ทาง channel เราก็วิวรวม1ล้านวิวแล้วนะครับผม1ล้านบวกวิวแล้วโอ้โห ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ sub ก็ 7,000 กว่าแล้วโอ้โหผมก็เลยว่าแม่งรอครบ10,000 sub ดีกว่าจะแจกได้ไหม ไม่หรอกครับก็คือว่าก็เดี๋ยวเขาแจกเดี๋ยวก็แจกแต่ของมันจะมาวันที่ นู่นน่ะวันที่5ที่6เดือนหน้านะครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับผมก็ ไม่ต้องห่วงว่าของที่เป็นของกระลิกกิ๊กก๊อกที่เคยแจกมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นายไม่ใช่เลยกิฟอะไรอย่างงี้ของดีของดีเดี๋ยวเราต้องเจอกันแน่นอนนะครับผมและสำหรับคนที่ มีข้อสงสัยนะครับว่าผมเป็นคนเหนือหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ครับผมเป็นคนเหนือนะครับผม เป็นจังใดจังน้องความหักอันอีสานไอสัตว์น้ำอีสานอีสานอีสานก็ เป็นคนลำปางนะครับผมบอกกันเลยก็มีคนมาถามเป็นคนเหนือเป็นคนเหนือกะเป็นคนเหนือกะ แม่นะครับผมเป็นคนเหนือนะครับผม <laughs> ไอสัตว์ออกอีสานออกอีสานออกอีสานเป็นคนเหนือครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่เคยทำคลิปแนะนำตัวเองเนาะเดี๋ยวสักพักว่างๆคงทำแนะนำตัวเองให้และใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอ่ะบอกได้เลยนะครับแต่ตอนนี้มีคนมา request ไว้หลายเรื่องมากทั้งปริศนาสงคราม Battle Royale ของริวคิหรือว่าจะเป็นเรื่องราว ชุดเกราะมอนะ G4 อะไรเงี้ยโอ้โหเยอะเยอะมากเดี๋ยว ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวทำให้เวลามันไม่ค่อยมีด้วยไม่ใช่อะไรอันนี้มาหาเวลาทำได้ก็บุญชิบหายไปหมดละ โอเคยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับถ้าใครถูกใจก็ กดไลค์ไปใครอยาก sub ก็ sub ไปฝาก sub หน่อยแล้วกันกูไหว้ละกูไหว้ละ <laughs> อะไรวันนี้นะครับโอเคยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้